สวัสดีจ้าก็มาหาเห็ดอีกแล้ว มาช้าไป คนเข้ามาก่อนแล้วจ้ะมาป่าเมื่อวานกันนี่แหละ ป่าที่มาหากันเมื่อวานจนมืดนะนะจ๊ะนู่นมาดามเดินอยู่นู่น เอ้ยเจอแล้วดอกเล็กๆนู่นจ้ามาดามเดินอยู่นู่น โอ้ยคนหาไปแล้ว จ้ะก็ยังได้จักน้อยนี่ สงสัยเขาไม่เห็นดอกนี้ค่ะเนี่ย สงสัยเขาไม่เห็นอ๋อมันไม่ใช่เห็ดไอ้นี่ แต่ก็กินได้อยู่จ้ะแต่ โอ้จะเปิดกล้องสักหน่อยดูดูรอยเขามาตัดไว้นะคะ ไม่รู้เขาไม่เอาหรือว่า เขาไม่เห็นก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย สองดอกนี่ นี่จ้ะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ นี่จ้ะ ได้อยู่ได้อยู่ ดอกนึงจ้า สอนอยู่สอนอยู่ สอนอยู่สอนอยู่ จ้ะ นี่ กบไว้เหมือนเดิม มาลุ้นกันดอกนี้เน่าไหม มามาดู เออแข็ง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  แต่ก็กว้างกว้างกว้าง แข็ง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  กว้างกว้างลืมอ่ะกล้องไม่รู้ไปโดนตรงไหนเมื่อกี้นี่ ไม่รู้อ่ะ มันได้จังหวะดีไหม ขึ้นไป เอานี่มา มาป่าใหม่กันแล้วนะจ๊ะ เจอเห็ดข้าวก่ำแล้วเอาก่อนโอ้ย มาป่าใหม่กันแล้วจ้า ว้าย ไม่เอา มันว่าไดแล้ว กำลังขึ้นอยู่เด้อ กำลังขึ้นอยู่จ้านี่นี่ นี่ว้าย เข้ากำหัวขาดเลย จับหัวมันขาดเลย ข้างหลังก็กำลังขึ้นค่ะ ดอกตุมุตุมิอยู่นี่จ้ะ ดอกตุมุตุมิอยู่เนี่ยเนี่ย นี่จ้ะดอกโอ้ตัวนี่กิน มันพึ่งหวานแล้วมันไอ้นี่เนี่ย แต่มันขามันขาว่าน้อง ต่อต่อต่อเฮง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  นี่จ้ะ นี่โอ้ดอกสวยๆนี่ เฮ้ยสวยๆไป ต่อไปต่อ โอ้ยดูจ้ะ เห็ดพึ่งเลือดพี่น้องดูดู เพื่อนโอ้ยดอกสวยมากค่ะ โอ้ฝั่งโน้นโดนกิน โอ้โห เจาะอีกแล้วคุณ นี่คุณเจาะอีกแล้วดู ยังอยู่ไหมเนี่ย ถ้าเอาไปใส่ตะกร้าเขาก็จะกินอยู่นะ คงออกไปแล้วมั้งคะ แสดงว่าไอ้นั่นไม่ได้มาฝั่งนี้ อืม โอ้ยพึ่งหวานดอกสวยๆนี่ จ้ะ
โดนกินหมดเลยเนี่ย
พึ่งข้าวกำ มาดามว่าอร่อย
ข้าวกำ เห็ดเพิ่งข้าวกำเห็ดเพิ่งเกาลัดเขาเรียกกัน
อ๋อ
เห็ดเดียวกันนั่นแหละ
จ้ะโอ้อันนี้ไม่ได้ละ ดี ว้ายเอาสักไอ้นี่เกินไม่เป็นไรนี่จ้ะ พึ่งเลือดพึ่งเลือด พึ่งเลือดดอกสวยๆเลยกำข้าวกำจ้าสวยๆ ข้าวกำสวยๆจ้านี่
เอานี่อีกสองดอกพี่พร
เห็ดพึ่งเหรอหวานนะนะ ยูไปอยู่ด้วยกัน ยูไปอยู่กับใคร นี่ นี่เอาอยู่ไปแล้ว นี่จ้า เออนี่จ้ะนี่โอ้ยดูดอกเขาโอ้ยแข็งอยู่แข็งอยู่
เนาะ
แข็งอยู่ดู โอ้ยดูค่ะ
แข็งอยู่
แข็งอยู่แข็งอยู่
มาลุ้นของแพทกัน
มันของแพท
เผลอคนละดอกก็เอ่ยพ่อนอุ้ยพี่น้องมันเพิ่งพญาเห็ดพญาเห็ดพึ่ง
ยาเห็ดเฮ้ยโอ้ย
หลวงจีน ดูดู
ของแพทก็หลงจีน
หลวงจีน ใช่
นี่ดูดิ
เบิ่งจ้ะล่ะพี่น้องมาเบิ่ง
อืมแต่มันโดนกินดู
ฟังเสียงเด้อ ปาด
โอ้ยคนนอนเขาพยาเห็ดนู่นนู่น
โอ้
อันนั้นหลงจีนจริงๆเลยนู่น นู่น
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยหลงจีน
ดูดูดู ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งความใหญ่ความอันนี้เด้อ
บึงหลงจีน
นี่หัวหน่อยๆซะล่ะขาใหญ่ๆ
บึงหลงจีน เออ
เบิ่งขา
จ้ะ
ปาดติโถ
ป้าติโทมาเต้นก่อน ป้าติโทหลงจีน
ปาดติโถ เบิ่งดีๆนะ เอามาเบิ่งดอกนี่เด้อบัดนี้เด้อ
ออกออกออก ขอกันนะ
ตาใสเด้อเขาไปเบิ่งที่หลังเราใส่ใส่ใส่อันนี้เฮ็ดเพิงเลือดด้วยจ้ะเด้อเพิงเลือดกับงามด้วยกัน สวยงามได้สองดอกก็ได้เห็ดของเดือ
เนี่ยโอ้ต้องดูดีๆอ่ะเกือบเหยียบอีกแล้วเอ้ยเหยียบไปดอกนึงแล้วเละ นี่ เห็ดผึ้งเลือดดอกสวย
พี่พรต้องเดินย้อนลงไปดูให้มันสุดหน่อย
ๆจ้ะนี่
ไอ้ตรงหญ้าสูง
ผึ้งกำผึ้งกำสวยๆนี่ค่ะ แล้วก็ผึ้งเลือด ผึ้งเลือดหนึ่งดอกนี่ จ้ะ ได้ยินเสียงบอนี่ ดอกนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ยเนี่ย ยังแข็งอยู่จ้ะเอาเอาเอา นี่ เอาเอาเอา โอ้เอาแต่หัวแล้วเนี่ย ได้แต่หัว ได้แต่หัวก็ยังดีเอาดอกนี้
กินโดนกิน
เนี่ยดอกนี้มันมันมันมดอยู่อย่างเงี้ยนะ
เออเนาะ
นี่
นี่สวย
โอ้ย นี่กล่องเนาะ จริงเลย ชอบกวนนะกล่องนี้ เพื่อนโดนกินเพื่อนโดน จ้ะ
จ้าพ่อแม่พี่น้องแพทสิบห้าเมื่อแล้วเด้อนี่อยู่ในป่ามันผลมืดเดี๋ยวเกือบเต็มกับตาเด้อพ่อแม่พี่น้องอัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งเห็ดเด้อเห็ดแพรกับเห็ดเอ้พรเห็ดบ่ค่อยหลายแต่มีแต่ดอกตะปุตะปิงามคักพ่อแม่พี่น้อง
งาม
เห็ดหนาหนาวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแพทโซ่เห็ดเด้อจ้ะเด้อแล้วเดี๋ยวสิพากลับไปตัดขาเห็ดอยู่บ้านเด้อจ้ะเด้อ
ไปเอ้ยก็ขอจบคลิปแค่นี้เหมือนกันจ้ะ ก็จะโชว์เห็ดให้ดูเหมือนกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอ้ยจ้ามามาดูเห็ดกัน โอเคนะ
เอา
โชว์ โชว์เห็ดแล้วจ้ะ ให้ดูเห็ดนะคะนี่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  สวยๆนี่ค่ะนี่นี่นี่ เดี๋ยวอาจจะไปตัดขาสักน้อยหนึ่งทำคลิปให้จบนี่ ว่าขอดูของมาดามบ้าง
ดูดู อืม
จ้ะ
ดูดอกนั่น
โอ้ยดูดอกมัน
ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่ได้ก็จะไปสาดใส่หลังบ้านนั่นแหละให้เขาเกิด
ใช่ใช่ สวยๆนั้นเลยนะมาดามอ่ะไป
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอ้ยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ